ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมแม็กกาลาดครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ Go Series นะครับอาบน้ำรอบนอกนะครับ เป็นงานเคลมประกันภัยสินมั่นคงนะครับป.1 ลูกค้าท่านนี้นะครับ จ่ายจบ 10,000 บาทนะครับ พร้อมได้เกรดแลกเกอร์นะครับ เป็นแลกเกอร์นกแก้วด้วยนะครับ ทางอู่ของผมนะครับ จัดแลกเกอร์นกแก้วให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูความเงาได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อแบงก์กลาด 0867875548 ครับ ขอบคุณครับ